ผมสันศรีธงชาตินี่หลังจากกลับอุตรดิตถ์ชีวิตพลิกผันเลยฮะ
เป็นดาราครับผม
เป็นดาราไปเลยฮะรถนะคนไม่เห็น <laughs>
<laughs>
หลังจากเฉินหลงเจเทิร์นจังหวะนั้นไป เพียงข้ามคืนยอด1 ล้านวิว แป๊บเดียวล่อไป4 ล้านวิวเลย ในตอตอนะโอ้เราพูดคนแพลตฟอร์มไม่ได้ต้องพูดตอตอ
ต่อ
ตอตอ
แล้วแอปดำแอปดำ
อะไรนั่นแหละ
<laughs>
เปิดหน้ายางกันหน่อยฮะให้ร้อนๆหน่อย โหกลัวฝาเปิดนะ duct tape มาหนักกว่าเดิมอีกเว้ย สุกิจนั่นสิ
ต้องเน้นนะ
ประสบการณ์จะสอนเราเอง
โอ้กองเชียร์77เยอะเลยทีเดียวครับผม Powered by Net
ครับผมเนี่ยพี่ เนส
นรงค์เชียร์77ครับ
ผมชอบฝั่งนู้นมากเลยอะถ้ากล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะน่าอัศจรรย์นะฝั่งเซนสตาร์เลยพ่อมานั่งปูเสื่อกันเลยฮะ นี่ฮะปูเสื่อกันเลยนะถ้ากล้องเห็นนะ ตรงหน้าสแตนเราเลยเนี่ย ตรงเส้นสตาร์ทเลยเนี่ย นะปูเสื่อเลย พ่อพาลูกมาดูปูเสื่อนี่มันอันนี้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งต้องอีกฝั่งหนึ่ง นั่งตรงนี้แหละตรงหน้าตรงเส้นเข้าเส้นชัยอ่ะ จะมีนั่งปูเสื่ออยู่ ริมเลย น่ารักอ่ะ ตรงข้างห้องภาค โอ้เห็นไหมแดดร่มลงตกนั่งดูสบายๆกินข้าวไปปิกนิกกันไปอันนี้
มีรถแข่งด้วยเนี่ย
ใช่ไหมยังไม่อยากกลับ
47 นะ เขาบอกพี่ไอซ์บอกพี่ป๊อปสบายดีไหมครับ
ป่วยฮะ
<laughs>
ไม่ค่อยสบายฮะ
บอลหมีบางกรวย90โอเค พี่ตีบอกสุกิจเปาคาสโนสู้สู้
เฮ้ยผู้ชายล้านลา บอล90อ่ะผู้ชายล้านลา
ผู้ชายและลาต้องอยู่ในนี้เนี่ย
วรายุทธ90กัน คมสันนะ หมีบางกลวยฮะ ชื่อนี้ EVO เท่านั้น มิตซูบิชิ โอ้ OP ก็ดู9โปรเกสให้ดีฮะ มันเป็นการ reverse grid ไง ฉลามส้มคุณอภิรักษ์บอกฉลามส้ม มาดูการปล่อยตัวครับไฟแดงดับไม่ดับครับคุณผู้ชมครับ
เอาครับแดงดับครับเปิดเกมแข่งขัน PTT Lubricant ครับ OP ครับผมเอาแล้วคมสันสีธงชาติครับผมเป็นผู้นำในจังหวะนี้ครับชูดออกมาได้ดีครับผม มาแล้วผมพี่บอลเฉินหลงตามด้วยเปปเปอร์ศิราเมธ9พี่9สตีพบแล้วผมและพี่บอยขจรศักดิ์มาแล้วครับผม
เป่าเป่าเป่าใจเย็นรถเถอะฉกฉกซ้ายซ้ายขวาขวา ตีภพขึ้นมาครับพยายามจะขึ้นคมสันครับในจังหวะนั้น รถคมสันมันใหญ่ครับ เลี้ยวมาบังฮะ โอเคพี่บอยมาเหมือนกันโอ้โหพี่บอยสปินขึ้นมาครับ
โอเค โอ้ยกี่คันครับเข้า
เปปเปอร์มา100R
100R ครับผม
จังหวะนี้พี่ออฟอยู่ตรงนี้ก่อนครับพี่ออฟบอกให้เขาชุลมุนกันไป
เดี๋ยวพี่รอ12รอบครับพี่ป๊อป
ครับ
ยาวๆกันไป
ได้ฮะ โอ้โหฝาพงับพงับงับแล้วฮะเจ้าเป่า
เอาแล้วผม
ผมสันสีธงชาติอันดับหนึ่งครับ
ตามด้วยศิลาเมธตีภพและศิลาเมธนะผมขออภัย
ตีภพ นี่ แบทแมนปิดท้ายฮะแบทแมนมาเอาประสบการณ์หน่อยวิ่งกับรุ่นใหญ่ นี่ครับศิลเมธแล้วมาครับพี่บอยอยู่ตรงนี้ครับ GI Yaris ใช่ไหม
ใช่ครับผม GR Yaris
GI Yaris แล้วก็เจ้าเจปรมะแล้วก็ตามมาด้วยสุกิต อะไรหลุดมาเนี่ย น่าจะเป็น
อะไรฮะ
เขาเรียกอะไรล่ะ ซุ้มล้อ ปลิวหลุดไปแล้ว
มาแล้วผมดูครับตรงนี้ครับคมสันสีธงชาติครับเพื่อนมาเต็มท้ายเลยครับผม อย่างนี้สนุกแน่นอนครับแค่เพียงรอบแรกผ่านไปครับผมทุกคันยังชิดกันเหมือนเดิม โอ้ยมาครับ
เลี้ยวลายไม่เหมือนกันสักคน
<laughs>
เลยเนี่ยกำลังนั่งสังเกตอยู่3คนเลี้ยวลายไม่เหมือนกันสักคน
เอาครับก้าวตีภพก้าวตีภพก้าวตีภพจะขึ้นแต่ว่าเป็นลายของคมสันอยู่ครับผมโอเค
4G อะ 4G 4G 63ไม่ยอมอะ เฉินหลงไม่ยอมเฉินหลงไม่ยอม
เอาและเฉินหลงมีอาการแต่ยังประคองไปได้ครับผม
เฉินหลงล้นไปนิดนึง มาแล้วครับดูครับ ผมสันสีธงชาติครับตอนนี้ทุกคนยังขึ้นไม่ได้ฮะเจ้าเจก็อยู่ตรงนี้เปปเปอร์มาแล้ว นะครับเปปเปอร์มาแล้วครับดุดันเข้ามาเรื่อยๆครับจาก PDT ครับดูครับเปปเปอร์คันที่3แล้วพาพี่บอยไปด้วยนะ ฮะ
เอาเลยครับบอลการยางครับชื่อนี้ไม่หมูแน่นอนนะผมมาแล้วครับผมสันสีธงชาติ
ใช่ เอาแล้วต้องเชียร์แล้วนะครับ
พี่หมีอยู่ไหนพี่หมีอยู่ไหน
กองเชียร์พี่บอยกระจรศักดิ์ก็มาครับ แสงแล้วครับก้าวโปรเกสตกลงไปครับเรื่องรถต้องมีกำลังมีอะไรหรือเปล่า แผ่วลงไปโดนแซง2คันเลยครับ
โอ้โหแล้วพี่บอยอ้า
อ้าวไปหมุนเองฮะในที่สุด
ว
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผม
น่าจะหมุนแหละฮะจังหวะนั้น อันดับเปลี่ยนแล้วครับผู้นำเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้กลายเป็นศิลาเมธขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับหล่อๆตรงนี้ศิลาเมธครับตามมาด้วยนี่ครับกระจรศักดิ์ณสงขลาครับอันดับ2ส่วนอันดับ3เป็นของ9ครับ4เป็นของหทัยชัยวันครับ5เป็นเจ้าเจปรมาครับ เอาแล้วดี
โอ้โหจานออฟก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับอันดับ1 2 3 4เนี่ยวิ่ง1นาที11หมดเลยนะฮะ1 นาที11หมดเลยแต่ส่วนคนที่1นาที10นี่เป็นของ
โอ้โห ปรมะครับผม
ปรมะนะ
โอ้โหปรมะเร็วนะครับผม
ปรมะนะครับ1นาที10กับพี่ออฟ1นาที10คนที่เร็วที่สุดคือ พี่ออฟหทัยชัยวันครับ 10.4 ฮะ
และดูพี่บอยขจรศักดิ์ครับเปปเปอร์ตรงนี้ครับผม
โอ้โห
พี่บอยขจรศักดิ์กับเปปเปอร์สุดทางตรงตรงนี้เป็นลายของใครครับ
เปปเปอร์บัง พี่บอยจะปึ๊บแล้วตัดในเข้าครับแต่เปปเปอร์บังได้ดีครับ ก็จะเห็นว่าปีโป้เนี่ยจริงๆมันถ้าเป็นเอาตั้งไว้ให้เป็นเขาเรียกอะไรจุดเลี้ยวจุดเบรกของน้องๆหน้าใหม่อ่ะนะครับ
ครับผม ให้สังเกตนะครับผม
ว่าตรงไหน
แต่พักหลังนี่ชอบเอาปีโป้กลับบ้านกันนะ
เราก็มันมองเห็นแล้วมันก็คว้าไปด้วย
<laughs>
คว้าปีโป้ไปกิน นี่อย่างเงี้ยครับ พอเห็นปีโป้ปุ๊บเบรกฮะแล้วก็เห็นทางออกอ่ะนี่ตรงนี้คือมาจุดตรงนี้นะแล้วก็เป็นทางออกอะไรอย่างเงี้ยเป็น guideline ให้น้องๆหน้าใหม่ ให้มีจุดสังเกต
มาม่าระยองบอกเจปรมะสู้ โดด S1 มาโอ้ย
โอ้โห ตอนนี้หทัยชัยวันแรงขึ้นมาครับอ้าวเกิดอะไรกับก้าวครับตกไปอันดับ5โดนทั้งหทัยชัยวันโดนทั้งปรมะครับ นี่ฮะเปปเปอร์ศิลาเมธ TTT รูบี้แคนนะครับมีไว้ด้วย
ครับผม
ไม่ใช่ต้องเป็น WTEC กา ถ้าเป็นเปปเปอร์
W Tech
WTEC
เนี่ยดูฮะข้างหน้าก็ PTT ข้างหลังก็ PTT ครับผม และพี่บอยรอบนี้โยน full line มาครับผมเก็บ carry speed มาจะชาร์จออกตรงนี้ครับติดเปปเปอร์เลยครับผม
เบรก เลี้ยวครับปึ๊บดันกลับไปครับ พีระเนี่ยก็เรียกว่าสนามกูหลับตาก็ขับได้แล้วแก๊งพวกเนี้ย
โอ้โหแก๊งเซียนนะ
ใช่
เราเซียน
โอ้กลางคืนยังปิดไฟวิ่งได้อะพี่ออฟอะ สุดยอด มหาเทพ มหาเทพพวกนี้ก็มหาเทพก็อย่าลืมดิที่นี่เปิดมา28 ปีไอปี2528เกือบ40 ปีอะ
โอ้โห 40เป๊ะเลยพี่ปีนี้ 68
ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ 40 ปีแล้วเหรอโอ้โหวีระ40
40 ปี
ปีแล้วอ่ะคิดดูดิ
เอาครับกองเชียร์ครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับกองเชียร์เปปเปอร์มาแล้วครับผม
พูดง่ายๆครับว่ารุ่นใหญ่อ่ะทุกคนพลาดยาก
พัก
นอกจากแบบ เครื่องมั่งอะไรเงี้ยฝีมือแต่ละคนอ่ะมันลำบากครับอยู่ชื่อเดี๋ยวศิลาเมธอย่างเงี้ย
ขจรศักดิ์
ขจรศักดิ์หไทยอย่างเงี้ยปรมะอย่างเงี้ย คือชื่อพวกนี้แบบโอ้โห นิ่งนะ แล้วพอเปปเปอร์ขึ้นแล้วนิ่งเลยนะ
แล้วต้องบอกว่าเวลาของทุกคนตรงนี้ครับลงไปอีกแล้วครับ 1:09 เท่ากันหมดเลยครับพี่ป๊อป
เร็วขึ้นใช่ ถูกต้องเพราะว่าเมื่อกี้ไปติดคนนำไงใช่ไหมไปติดกับพยายามจะหาช่องแซงกันน่ะกับ
พี่บอล
คมสันน่ะพอคมสันหลุดออกไปก็ทุกคนก็เต็มที่ หทัยชัยวันครับมาแล้ว ใกล้เข้ามาอีกแล้วครับ ใกล้คู่หน้าเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้หทัยชัยวันบี้เข้ามาเรื่อยๆฮะ
เอาเลยครับผมมาแล้วครับผม
โอ้ S1 ครับส่งมาทางนี้ ต้องดูว่าพี่บอยดูพี่บอยเลี้ยวดิโอ้โหดูครับโอ้โห
โอ้โหแล้วดูปรมาครับผม
เอาแล้วพี่บอยมันมาแล้วนะผมรู้สึกว่าพี่บอยอ่ะกันชนมาใกล้ขึ้นมากๆฮะ
คือชิดเข้ามาเรื่อยๆในทุกรอบครับผม
แล้วทุกคันก็มาเลยฮะเจยังโดนยืดอยู่บ้าง นะครับเจยังโดนยืดอยู่บ้าง อย่านี่ดีกว่าจูงกันมาเลยอ่ะฟาอีท
เนี่ยหลายเดือนนะพี่บอยเปิดแล้วผม
ทางตรง
รอบนี้ทางตรงเปิดเบ่งพลังขึ้นมาแต่เปปเปอร์เข้าลายใน
300อ่ะ300 เมตรอ่ะเอาไงอ่ะเอายังไงพี่บอยแทงให้ลึกสุดใจฮะ
เอาครับ ยังไงครับ โอ้โห
แล้วใช้ลายเต็มที่เลยครับเอาแล้วครับ side by side side by side เป็นของพี่บอยครับ
โอ้โห มี speed โอ้โหสุดยอดนะแซง
แซงจังหวะนี้ จ้องมานานแล้วจ้องตรงทางตรงแล้วลงเขาอ่ะครับตอนนี้ทำให้อาจารย์ศักดิ์
ครับผม
ณ สงขลาครับขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับตามมาด้วยเปปเปอร์ฮะ มีอันดับเปลี่ยนแปลงกันครับลำดับ1กับ2ครับตำแหน่งนี้
แล้วกลุ่มนี้บ้างดีกว่าครับผม
กลุ่มนี้ยังอยู่นะกลุ่มนี้อยู่ครับกลุ่มนี้เป็นคมสันนะครับแล้วก็
คาสโนทั้งสองลำนะ
ใช่ไหมคมสันแล้วใคร
สุกิตตันตสีกับทางญาติของจิตยุทธเลาหะโชติครับ
นะครับ ครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ครับแก๊งนี้ นะ แก๊งอินฟู
แก๊งอินฟูเลย
แก๊งอินฟู นี่ฮะโอ้โหเป่าฮะเป่าวิ่งมาหน้าเพเยอเลยไฟมาอีกแล้วเหรอฝากระโปรงปุ๊บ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 มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห คาสโนกาลาด เอาพอพี่บอยขึ้นมาพี่บอยก็หนีออกมาได้อีกระยะหนึ่งครับแต่หาไทยชัยวันมาแล้วครับ มากดดันกับเปปเปอร์แทนครับ
ไปครับค่อยๆขยับกันไปครับผม ตอนนี้เริ่มติดกันเริ่มชิดกันขึ้นเรื่อยๆครับ
เหลือ5รอบครับ กองเชียร์เจสุดเสียงก็ช่วยกันหน่อยนะฮะใครเชียร์เจปรมะนะ
ทั้งใจ
ช่างรักนะช่างรัก
ทั้งรักนะฮะ
เร็วมากเลยเราเดินทางมาก็เกือบรุ่นจบ เหลืออีก2รุ่นหนึ่ง
รุ่นถัดไปครับ C38 Mitsubishi and My Friend นะ
นะเป็นคาขับอีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นที่ โอเค1โอเค2แล้วก็จะปิดท้ายด้วย E65 นะครับหมด อีเวนต์3แล้วไว เหมือนเพิ่งจะแข่งกันแมป
ครับผม
ตาเอิร์กนะตาเอิร์กวัชรปณิตบอกว่าบอลกันบางกรวยสู้ๆไอ้ส้มกันไฟฟ้าไม่มาเจ้าส้มกันไฟฟ้า โอ้โห ยังหาจุดแซงไม่ได้แล้วครับแบบนี้เราดูไปพร้อมกันครับขึ้นรถไปพร้อมกัน เจก็ชิดมาส่วน9เนี่ยรถมีปัญหาพยายามเก็บคะแนนสะสมแล้วกันนะครับตีภพ สิทธิพุนครับวันนี้รถ สนามนี้ดีกว่าเรียกว่าสนามนี้รถมีปัญหา
ใช่ครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม พี่เตยปัญญาคนเพียรบอกเจสู้ๆงับ
เฮ้ย มาพอพี่เต้ยมาเชียร์ปุ๊บเจจะไล่งับจริงเลยอะนะพี่เต้ย
มาแล้วเจมาแล้วผม
วัฒนะก็บอกว่าเจนะวัฒนะ
โอ้กองเชียร์เจเยอะเลยทีเดียวครับเหลืออีก4รอบสนามครับตรงนี้เหมือนพี่บอยยืดออกมาครับผม
โอ้พี่บอยหายเลยพี่บอยพยายาม speed มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมก็ยังชอบอยู่ดีว่า 3-4 คันหน้านี่เขาวิ่งเข้ากันเป๊ะ เจได้ฝึกเลยตามลายจาน
แล้วคือ 109 โอ้้ย
เฮ ย โอ้พี่โบโอ้จังหวะนี้
แล้วเจผมโอ้โห
แล้วโหพี่ออฟเบรกล็อกมาครับไปสะกิดท้ายกับโอ้โห ไปสะกิดท้ายกับศิลาเมธครับพะโลหกมาที่เจฮะ
เอาแล้วครับผม
เอาเลยแก้วเจกับพี่ตะกี้ชอบคนดูชอบเจกับ
พี่บอยครับผม
พี่บอย นะคราวที่แล้วก็แบบเนี้ย แต่มามีขั้นกลางอยู่คันหนึ่งนะมีเจ้าตีใช่ไหม
ตีครับผม
ตีอดิศักดิ์คราวนี้ครับเจขึ้นมาที่2แล้วครับกองเชียร์เจอยู่ไหนฮะแล้วเหลือ3รอบด้วย เนี่ยพี่ออฟมาเข้าในแล้วเบรกปึ๊กมัน
โอ้โห
under มันเลี้ยวไม่ได้ครับ ลึกไปหน่อยฮะลึกไปหน่อย อาจารย์ลูกศิษย์
ไม่เป็นไรครับแล้วตอนนี้พี่บอยมาอยู่ตรงนี้ลง100R มาเจอแบทแมนครับผม
แบทแมนไปฮะรถยังไม่สมบูรณ์เพิ่งประกอบเองอะแบทแมนอะรถ
คืออีเวนต์นี้ต้องบอกว่าแบทแมนยังไม่สมบูรณ์จริงๆครับผม
เพิ่งประกอบกันก่อนใช่ ใช่ฮะ มาละเจขึ้นมาที่2เฉยฮะ
อ๋อจำได้ครับแบทแมนบอกมากับอาก้าโอ้โหย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอากลายว่ารถดับไปเลยครับตรงนี้ โอ้โหศิลาเมธ สตาร์ทไม่ติดไปเลยฮะ สตาร์ทไม่ติดเลย เอาแล้วสิ โอ้ น่าเสียดายแทนครับ น่าเสียดาย
เอาละครับเหลืออีก2รอบสนามครับเจปรมาบุญญาภูวกิจครับผมในตรงนี้ฉลามส้มมีโคพอยต์ปรมาน็อตเลด
ครับ
เอออโต้ช็อปส่งเข้าประกวดครับผม
เจตามพี่บอยไปลูก นี่ชีวิตต้องป๊อปด้วยฮะ
นี่สปอนเซอร์ใหญ่เนี่ย
ชีวิตต้องป๊อป ใช่ฮะตัวเล็กนั่นนะ พยายามตัวเล็กแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเจมคิดตังค์เยอะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับโอ้โหคุณวิไลลักษณ์ก็บอกว่าคิดถึงเสียงคนพากย์จากอุตรดิตถ์นะครับ
ครับผม
โทรหาฟาอีทได้นะครับโทรไปที่เบอร์อะไรนะฟาอีทอะไรนะ
<laughs>
ถ้าได้อยากได้ยินเสียงฟาอีทโทรหาฟาอีทได้นะฮะ ฟาอีทโสดนะว่าขายของง่ายดูเลยผมอะ
ครับผม มีใครโสดอีกไหมฮะ
เอาอีกแล้วเหรออีทเอ้ย
<laughs> กำลังมัน
ฮะ รุ่นนี้เหรอ อ๋อ
แมนคุงครับ เอาไปครับรับป้าย final lap ครับผมพี่บอยกับจอห์นศักดิ์นะสงขลาครับตรงนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม
โอ้โห โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยไปไหนไม่ได้แล้วนะศิลเมธรอบสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เหมือนว่าคมสันกับพี่ออฟ
จบแบบนี้แหละ ก็เป็นอันดับไป
อ่า
คนสันก็ที่ สี่
final lap ครับ
final lap แล้วอ่ะตามนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวเหลืองรอบนะครับ มาแล้วครับ หมายเลข4ครับกระจรศักดิ์ ณ สงขลาในรุ่น OP ครับถ้าแบบนี้ ถ้าเข้าแบบนี้นะก็ถือว่าหล่อเลยนะครับจากทีม
ทาง
ORVC Meet Bruno Nexter White Racing Team ครับ เขาเจ้าเจปรมาครับแต่ตรงนี้มันมีรถขวางอยู่ก็เบากันแล้วฮะเบากันแล้ว นะครับรอบสุดท้ายครับ น่าจะจบแบบนี้คุณผู้ชม อันดับหนึ่งครับ ในรุ่น OP ครับยินดีด้วยครับพี่บอยครับเรียบร้อยส่วนเจ้าเจฮะที่ 2ฮะ
ครับผม พี่บอยนี่จากทีม
อ๋อใจพี่พูดเหรอได้
<laughs> จากทีม
OR
อ่า
VC Meet
ครับผม
Bruno Nexter White Racing Team ครับแล้วก็นี่เจ้าแบทแมนนะครับ
ครับผม
เจ้าหนูแบทแมน โอ้รถมีปัญหาไปหลายคนครับน่าเสียดายครับ ตามนี้ครับ นี่ครับหทัยชัยวันอยู่ตรงนี้ครับ เป็นที่3นะครับ ส่วนที่4ก็ นั่นแหละครับ คมสัน นะครับที่5น่าจะเป็นของสุกิจครับ จบไป นะฮะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็เป็นรุ่นของรุ่น C อีกหนึ่งรุ่นนะครับ Mitsubishi and My Friend นะ6รอบนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมี OK1 OK2 ครับ The Winner ครับกระจรศักดิ์ ณ สงขลาครับ โดยเวลา1นาที09494ครับยินดีด้วยครับพี่บอยครับ เราต้องแข่งกับเวลานะครับเพราะวันนี้มันเลทมันมากเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่ทัน E65 โอเคครับเลดี้ซอครับ1กระจรศักดิ์ครับ2ปรมะครับ3เป็นหัตถไทยครับ4เป็นคมสันครับ5เป็นสุกิจครับอ่ะไปชมไฮไลท์กันดีกว่าครับ